สวัสดีค่ะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะแม่ปาก็จะมารีวิวมาสคาร่าของ Kiss Me Heroine นะคะ ซึ่งอันนี้เป็นสี brown นะคะ สีศูนย์สองค่ะ อันนี้เนี่ยเขาก็จะมีความเป็นแบบสีน้ำตาลน้ำตาลนะคะ คืออันนี้เขาก็จะมีหัวของเขานะคะ ก็จะมีสองด้านนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาใช้ด้านบนปัดก่อนนะคะ ก็คือส่วนตัวใช้แล้วรู้สึกว่าอันนี้ปัดแล้วเด้งแล้วก็ติดทนนะคะ ไม่แพนด้านะคะ ก็คือปัดรอบหนึ่งนะคะ จะเห็นได้ว่าแบบคือเราก็มีขนตา แต่ขนตาเราจะแบบ เอ่อไม่ค่อยแข็งเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ ไม่ยาว นะคะ แต่ว่าก็ปัดได้ บิวได้นะคะ อ่ะแล้วจากนั้นนะคะเราก็จะใช้อีกด้านหนึ่งนะคะ มาปัด ก็คือ เด้งมากจ้าสำหรับขนตาล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะ มาตั้งมาสคาร่านะคะ แล้วก็ปัดกันค่ะ คือส่วนตัวอันเนี้ยเป็นอะไรที่ใช้แล้วเด้งไม่ตกไม่แพนด้านะคะ จริงๆก็จะมีไม่กี่แบรนด์ที่ใช้แล้วแบบเลิศแต่ว่าอันเนี้ย ทาไปถ่ายแบบ ที่แบบ ร้อนมากๆนะคะทั้งวัน แล้วขนตายังเด้งอยู่ก็เลยต้องมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกัน ขนตาที่ปัดแล้วนะคะ ก็จะเด้งประมาณนี้นะคะ อันนี้คือ before before คือแทบมองไม่เห็นขนนะคะ อันนี้ after ก็มีความเลิศนะคะ ก็เพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะคะ ก็ ลองไปหาซื้อดูได้นะคะของ Kiss Me นะคะ ราคาประมาณ สี่ร้อย บาทนะคะ ก็ส่วนตัวเราเรารู้สึกว่าเป็นมาสคาร่าที่แพงกว่าเลเวลปกติ แต่ว่าหลังจากวันนั้นที่ได้ไปถ่ายแบบแล้วก็แบบร้อนเบอร์นานแล้วขนตาอยู่อยู่ทั้งวัน เราก็เลยรู้สึกว่ามั่นใจกับมาสคาร่าตัวนี้มากยิ่งขึ้นค่ะ เอาเป็นว่าพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง Parisa กันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย